สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ มุ่งเน้นการพัฒนาสู่การเป็นองค์กรแห่งความเป็นเลิศ ด้านการฟื้นฟูผู้ป่วย งานกายอุปกรณ์ นายแพทย์ธนินทร์เวชชาภินันท์ รองอธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยว่า กายอุปกรณ์มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ต่อการดำรงชีวิตของผู้พิการทางการเคลื่อนไหว เพราะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาฟื้นฟู ลดความเจ็บป่วยจากรอยโรคเดิม ลดความเสี่ยงการเกิดภาวะแทรกซ้อน เพิ่มความสามารถทางการเคลื่อนไหว รวมไปถึงลดภาระการพึ่งพาสังคม ซึ่งจะนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจและสังคม งานกายอุปกรณ์สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ กรมการแพทย์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการใช้บริการรักษาฟื้นฟูอย่างครบวงจร ด้วยกายอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานระดับสากล โดยอ้างอิงจากสถิติการให้บริการด้านกายอุปกรณ์ในปีที่ผ่านมา พบว่ามีจำนวนผู้เข้ารับบริการมากกว่า สี่พัน ราย และผลิตกายอุปกรณ์มากกว่า ห้าพัน ชิ้น ซึ่งในปัจจุบันหน่วยงานกายอุปกรณ์มุ่งเน้นการยกระดับการให้บริการทางการแพทย์ ด้วยการนำนวัตกรรมเทคโนโลยี การพิมพ์สามมิติเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตกายอุปกรณ์ เพื่อให้กายอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานเหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละราย เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงกายอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยผู้พิการในประเทศไทย